มาแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์พิณนารานะคะ แผ่นมาส์กหน้าข้าวหอมมะลิค่ะ เพิ่งถึงมือเลยนะคะ วันนี้แนะนำกันเลยค่ะ หนึ่งห่อ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ด้านใน หนึ่งห่อจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ วิธีใช้นะคะ มาส์กหน้าทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีใช้กันเลยค่ะ ตอนนี้ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในเป็นยังไง ข้างในจะเป็นแผ่นนะคะ ชุ่มชื้นด้วยสารสกัดเข้มข้น ออกมาแบบนี้เลยค่ะ วิธีใช้นะคะ ให้เอาด้านที่เป็นฟิล์มสีขาวออกด้านนอก ทำให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ เอาฟิล์มสีขาวออก ด้านนอก อืม ปาดไปถึงคอเลยนะคะ อืม แล้วก็มาร์กทิ้งอย่างนี้นะคะ ไว้ทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ บางแนบไปกับผิวหน้าเลยค่ะ ถึง ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ สามารถเอาออกได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปล้างหน้าใดๆทั้งสิ้น ก็คือสามารถจะนวดให้เซรั่มบำรุงผิวเข้าหน้าไปได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะพูดยากนิดนึง ยังไงก็ฝากนะคะ ตอนนี้มีโปร สามห่อ สิบห้า แผ่นส่งฟรีนะคะ